พบกับต้น Channel คูณ2นะครับ วันนี้เราจะมาดูรูปใน Facebook ของ ต้นนะผม ว่ามีรูปอะไรมั่งฮะ ไปชมกันเลยครับผม มีรูปนี้สมัย อายุประมาณ 17 ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ แล้วก็รูปนี้ฮะ รูปไม่มีมากเท่าไหร่ฮะ นี่ตอนทำงานร้านอาหารจีนตอนอายุ 19 หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ เนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ เนี่ยรูปนี้ก็มีเรื่อยๆ อันนี้โทรศัพท์ของแขกเอามาถ่ายเฉยๆฮะ เนี่ยที่ทำงานของผมฮะ อันนี้ ในแมตเตอร์ครูสอนดำน้ำของเรือลำผมฮะ ก็นี่รูปผมฮะ คิดถึงมากรูปเก่าๆ เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะ ให้ดูแค่รูปภาพอย่างเดียวนะผม ว่ารูปภาพตอนนี้กับ ในรูปนี้มันไม่แตกต่าง เท่าไหร่ฮะ กินคอลลาเจนอยากขาวฮะ แต่ก็ยังไม่ขาวสักทีฮะ เอารถของรุ่นพี่มาถ่ายพอดี อยากมีรถแบบเท่ๆเหมือนเขาสักคันนะ นี่ถ่ายที่ลาวัยไปกับรุ่นพี่ อันนี้หมาที่บ้านนะ โอ้ยคิดถึงมาเลย นี่ฮะ อันนี้ อายุประมาณ 18 ได้หรือเปล่าไม่รู้ทำงาน ตอนนั้นกับตอนนี้คือผมว่าตอนนี้หล่อกว่าตอน รูปหลายปีที่แล้วฮะ นี่ดำน้ำอะดำน้ำครั้งแรกฮะ ใช้เอฟทั้งนั้นนะฮะ อยากรอ นี่ถ่ายที่บ้านเกิดตัวเองฮะ มีเยอะๆครับ ตอนนี้มีเยอะ อันนี้เรียนภาษาจีน อันนี้ช่องเก่าฮะ MM Channel นี่ก็เฟซเก่าฮะ นี่ก็คลิปแรกฮะ ที่ช่องเก่าฮะ ที่ทำไปที่บ้าน คิดถึงอยู่ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย